ผลการเลือกตั้งซ่อมสสกาญจนบุรีเขต 4 ล่าสุดออกมาแล้วนะครับ ก็พรรคภูมิใจไทยเป็นฝ่ายชนะไป วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ โดยอิงจากบทสัมภาษณ์ของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อเช้าวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง เราจะมาดูกันครับว่า ชัยชนะครั้งนี้มันสะท้อนอะไรทางการเมืองในมุมมองของคุณอนุทิน แล้วก็มันมีสัญญาณอะไรเกี่ยวกับเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าหรือเปล่า เอาละครับ มาลองแกะเรื่องนี้กันดู เริ่มที่คุณอนุทินบอกว่าผลที่กาญจนบุรีเนี่ยถือเป็น นิมิตหมายที่ดี เขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นว่านโยบายการทำงานของพรรคเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจากคนกาญจนบุรี แล้วก็หวังว่าสิ่งที่พรรคทำจะมีผลต่อคนทั้งประเทศไม่ใช่แค่ที่กาญ
ค่ะ แล้วก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าชัยชนะครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ภูมิใจไทย เพิ่งชนะเลือกตั้งซ่อมสสเหนือพรรคเพื่อไทยมาแล้วเหมือนกันที่ศรีสะเกษก่อนหน้านี้ คือการชนะ2เขตซ้อนแบบนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ อาจจะเคยเป็นฐานเสียง หรือว่ามีการแข่งขันกันสูง มันก็มีความหมายอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ที่น่าสนใจคือท่าทีของคุณอนุทินตอนนักข่าวถามว่า ชัยชนะติดกันแบบนี้ แสดงว่ากระแสภูมิใจไทยตอนนี้ ดีกว่าเพื่อไทยแล้วหรือยัง เขาตอบแค่ว่าเราพยายามทำงานให้มากที่สุด ให้ดีที่สุด การเลือกตอบแบบนี้ ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนเลี่ยงที่จะเทียบตรงๆ
ใช่ครับ เหมือนกับว่า ไม่อยากไปเปรียบเทียบ แต่เน้นว่าเราทำงานของเราเต็มที่อะไรแบบนั้น ตรงนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการทำงาน มันก็โยงไปเรื่องความพร้อมเลือกตั้งใหญ่เลย คุณอนุทินก็ย้ำนะครับว่าพรรคเนี่ยพร้อมเลือกตั้งมาตลอด ตั้งแต่ตอนที่ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลนู่นเลย มิถุนายนปี 68 แล้วก็บอกว่ายังไงก็ต้องพร้อมอยู่แล้ว เพราะกำหนดเลือกตั้งอย่างช้าที่สุดมันก็คือ 31 มกราคมปี 69
ค่ะ กรอบเวลามันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่มีประโยคเด็ดที่คุณอนุทินพูดตอนถูกถามเรื่อง ความเป็นไปได้ที่จะมีการเลือกตั้งก่อนกำหนด เขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
คำนี้ให้ความรู้สึกคลุมเครือนะคะ
ใช่ครับ มันเปิดกว้างมาก
แล้วความคลุมเครือนี้มันก็ชัดขึ้นไปอีก ตอนนักข่าวพยายามถามย้ำว่า แล้วปัจจัยอะไรล่ะที่อาจจะทำให้เกิดการยุบสภาก่อน 31 มกราคม 69 คุณอนุทินก็ตอบกว้างๆอีกว่า มันก็มีหลาย ๆ เรื่อง
หลาย ๆ เรื่องนี่คืออะไรบ้างก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเพิ่มเลย
ใช่ค่ะ ซึ่ง พอถูกถามตรงๆ จี้ไปเลยว่า ตกลงจะยุบสภาก่อน 31 มกราคม 69 ไหม ตรงนี้คือคุณอนุทินเหมือนจะไม่ได้ตอบคำถามนี้นะคะ แล้วก็รีบเดินทางออกจากทำเนียบไปเลย บอกว่ามีประชุมต่อ
อ๋อเลี่ยงตอบไปเลย
ค่ะ การไม่ตอบคำถามสำคัญแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ตีความไปได้หลายอย่างนะคะ อาจจะมองได้ว่าท่าทีและคำตอบที่ไม่ชัดเจนแบบนี้มันเชื่อมโยงกับความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า หลังจากชนะเลือกตั้งซ่อมมา2ครั้ง คือมันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองในอนาคต หรือเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างก็ได้
งั้นถ้าเราลองสรุปจากบทสัมภาษณ์นี้ สิ่งที่เราพอจะจับประเด็นได้ก็คือ 1. ภูมิใจไทยมองว่าชัยชนะที่กาญจนบุรีเนี่ยเป็นสัญญาณบวกมากๆ เรื่องความเชื่อมั่นจากประชาชน 2. คุณอนุทินก็ยืนยันตลอดว่าพรรคพร้อมเลือกตั้งเสมอไม่ว่าเมื่อไหร่ และ 3 คือมีความคลุมเครือแบบตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องยุบสภาก่อนกำหนด อันนี้ดูมีนัยสำคัญทางการเมืองเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ผลเลือกตั้งซ่อมเหล่านี้เนี่ยผู้นำพรรคภูมิใจไทยอาจจะตีความไปไกลกว่าแค่ชัยชนะในระดับท้องถิ่นนะคะ มันอาจจะเป็นเหมือนเครื่องชี้วัดกระแสความนิยมในภาพรวม ซึ่งก็น่าจะมีผลต่อการคำนวณจังหวะก้าวทางการเมืองต่อไปแน่ๆ โดยเฉพาะเรื่องเวลาที่เหมาะสมที่สุดว่าจะเลือกตั้งทั่วไปเมื่อไหร่ดี ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อพรรคอื่นๆด้วยนะคะ
ครับผม ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือว่าไอ้ปัจจัยหลาย ๆ เรื่องที่คุณอนุทินพูดถึงเนี่ยที่มันอาจจะนำไปสู่การยุบสภาก่อนกำหนดในเดือนมกราคม69เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง เรื่องในรัฐบาลเอง หรือปัจจัยเศรษฐกิจ หรือความพร้อมของพรรคการเมืองต่าง ๆ อันนี้คงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา